สวัสดีครับ
พวกเรา
เฮ้ย
Forever เหรอ
Forever ฮะ
Forever
ครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าห่างหายกันไปสักพักหนึ่งแล้ว
อ่าก็สวัสดีครับผมบีเวอร์นะครับ
ครับ สวัสดีครับต้นหลิวครับ
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับเงินครับ
ทำไมอ่าโอเคอ่ะ
โอเคฮะ สวัสดีครับพายครับ
สวัสดีครับกอบครับ
สวัสดีครับบาสครับ สวัสดีครับแม็กกี้ครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับ
สวัสดีครับปอนครับ
สวัสดีครับมีนครับผู้กำกับ
เฮ้ยหรือว่ามีคนเนียน
ตึง
พี่เนียนพี่เนียน
โอเค อันนี้คือผ่านมาสักพักแล้วแล้วเราได้กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Forever You Part สอง อยากลองถามผู้กำกับก่อนเลยว่า part สองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมาก ๆ เลยครับ ได้เจอกับน้อง ๆ ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม เราผ่านมรสุมกันมาประมาณนึงเลยเนาะ
เยอะแยะเลย
ตั้งแต่ที่ถ่ายเปิดกองมาจนถึงคิวล่าสุดนะครับ ก็ก็สนุกดีครับผม
อ่าแล้วเด็กๆล่ะคะ ตอนนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับ
อืมจริง ๆ เราเราเจอกันบ่อยอยู่แล้วครับ เพราะว่าอ่า
อาจจะเจอกันใน part part การทำงานในรูปแบบอื่นมากกว่า
ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบผู้กำกับกับนักแสดงเพิ่งเพิ่ง
ครั้งแรกครับผม
แล้วบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง part สองได้กลับมาเจอกันครบทุกคนเลย
อืมสนุกมากครับ เพราะว่าคือ part แรกเราก็เหมือนกับว่าเพิ่งเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกเนาะก็มีการละลายพฤติกรรมกัน แต่ว่าพอ part สองคือเราสนิทกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเจอกันก็เหมือนแบบเหมือนมาเจอเพื่อนในที่ทำงานนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าทีมงานทุกคนน่ารักมากเพราะทุกคนแบบว่าแบบเป็นกันเองสุดๆแล้วเราก็รู้สึก joy ไปด้วยเวลาแบบทำงานก็จริงๆเหมือนมาเที่ยวเลยครับ แต่ว่าเฮ้ยมัน
มาเที่ยวเล่น
ว่าเออมาเที่ยวเล่นแต่ว่าเราได้ไปกองหลาย ๆ หลาย ๆ โลนะครับไปไปต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยครับก็สนุกมากครับอืม
ก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นกันอยากให้ทุกคนเล่าให้หน่อยว่า part สองเนี่ยเราจะได้เจออะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่อง
อืมเอาต้นเลย
ต้องต้นฟ้าไต้ฝุ่นก่อนเลย
อ่ะต้นฟ้าไต้ฝุ่นนะครับ โอเคครับผม
ต้นฟ้าไต้ฝุ่นก็จะเป็นเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับพี่น้องสองคนที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
นะครับบ้านติดกัน แล้วก็มันต้องมีเรื่องให้ทั้งสองคนจะต้องแยกจากกัน
ครับผม
อีกคนหนึ่งไปเรียนอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว
อืม
ทำให้ตัวอีกคนหนึ่งเนี่ยต้องตามไป
อ่าครับผม คือมันจะมีปมของตัวละครของตัวไต้ฝุ่นเนาะที่แบบจะมีปัญหาทางบ้านของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเขาตั้งใจจะมาเรียนที่เชียงใหม่เพื่อเจอกับต้นฟ้า แต่ว่าพอเจอปุ๊บก็จะมีคอนฟ lict ต่างๆ ที่ทำให้เขาต้องหลบหน้าต้นฟ้าไป ต้นฟ้าก็เลยงงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเงี้ยครับซึ่งสุดท้ายจะลงเอยกันไหมก็เดี๋ยวรอติดตามดูในซีรีส์แล้วกันนะครับ
ครับ
ต้องลุ้นไหมว่าจะขมหรือจะแบบมาเวไหนยังไง
ผมว่าคนที่อ่านนิยายน่าจะรู้อยู่แล้วว่าว่าเป็นยังไง แต่จริง ๆ จะไม่ได้ดราม่าเท่ากับในนิยายครับ เพราะว่าพยายามจะปรับให้มันดูสนุกมากขึ้นย่อยง่ายมากขึ้นครับผม
ถามพี่ผู้กำกับก่อนละกันเป็นไงคะกับเรื่องนี้
ก็ ถือว่าไม่ไม่ได้ตอนแรกคิดไว้ว่าน่าจะยากกว่านี้นะครับในการทำงานเนี่ยแต่พอมาเจอเจอนักแสดงทั้งสองคนเจอน้องสองคนแล้วก็เจอทุกๆคนอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ยากกว่าเดิม
ก็ปวดหัวเลยทีนี้ไม่ใช่อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าทำงานง่ายขึ้นเพราะว่าทุกๆคนในที่เนี้ยแบบเป็นนักแสดงจริงแบบทำการบ้านมาอย่างหนักมากๆเลยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยว่าว่าการทำงานทุกอย่างมันเลยผ่านไปได้ด้วยดีแบบง่ายมากเลยอย่างเงี้ย
จริงครับ
จริงครับจริงครับจริงจริง
ก็คือสรุปก็คือนักแสดงเก่งใช่ไหมครับ
อ่าผู้กำกับเก่งไม่ใช่โอ้โหชงมาขนาดนี้
หรือมีใครหรือมีใครทำให้ปวดหัวไหมคะแถวนี้
โอ้ยมีอยู่แล้วครับมีมีแน่นอนฮะมี แต่เราจะไม่บอกว่าใครนะฮะเพราะว่าเขาน่าจะรู้ตัวอยู่แล้ว
อ่ะก็ถือว่าเป็นการทำงาน
เป็นสีสัน
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ไหมคะอ่ะทั้งสองคนคราวนี้แบบเขาเรียกว่ามันคือเรื่องราวของเราละเป็นยังไงบ้างความแบบรู้สึกเรา
โห
มันจะได้นำเสนอแบบ
ก็เรียกได้ว่าถ้าจริง ๆ แล้วก็จะน่าจะเป็นเรื่องแรกที่เป็นแบบตัวหลักอะไรเงี้ยครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำการบ้านเยอะมากๆ
อืมครับ
ครับ ก็หวังว่าแบบทุกคนจะชอบนะครับ
เพราะเราก็จริง ๆ แอบกดดันนะครับ เพราะว่าอย่าง part หนึ่งคือเขาก็ทำไว้ดีมากนะครับทั้งแบบทั้งสองคู่อะไรเงี้ยเราก็แบบมีความเฮ้ยแบบถ้าเราเป็นถึงตาเราแล้ว เราจะทำได้ดีอย่างที่อย่างที่เขาทำไหมครับแต่เราก็พยายามทำได้เต็มที่ที่สุดครับอืมไม่ว่าคือไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่ก็ถ้าเราดูแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย มันดีที่สุดสำหรับเราเราสำหรับเราแล้วก็ก็ถือว่าโอเคแล้วครับอืม
ดีแน่นอนครับ
ดีแน่นอน
แต่ก็อุ่นใจเพราะว่าแก๊งเรามาครบเลย
อ่าใช่ใช่
ใช่
เป็นไงบ้างคะชาวแก๊งของพวกเราครั้งนี้คุณจะมากันยังไงบ้างกันบ้าง
ครับก็มาดีแน่นอนครับ
มาดี
พวกเรามาดีนะครับ
พวกเราเต็มดีอะครับ เพราะว่าแบบจริงๆ อย่างที่บีเวอร์บอกก็คืออ่าค่อนข้างที่จะเต็มที่มากๆครับ แล้วก็
อืม
ทำการบ้านเยอะมากๆจริงๆ เพราะว่าบีเวอร์ก็บอกผมตลอดครับว่าแบบเออตั้งใจมากพี่ part นี้เราเต็มที่
เขาสั่งเลยไหมว่าแบบพี่ต้องตั้งใจนะ
เขาสั่งผมบ่อยครับผมก็พยายามแบบเออขอเขาเรียกว่าขอวิชาจากบีเวอร์ตลอดบีเวอร์เก่งมากจริง
บอก เขาไม่ให้จากผมหรอก
ใช่ครับ
แต่พี่เงินเขาชอบแบบคือถ้ามีซีนแบบว่าได้ได้ถอดเสื้ออย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีความแบบอะไรอย่างเงี้ยครับเขากินข้าวอยู่จะกินข้าวอย่างงี้ใช่ไหมพี่มิน
อืมอืม
กินข้าวอย่างงี้แล้วกล้องก็จะ pan
อ่าแล้วตอนตอนเขาหันไปป้อนโอเขาจะหมุนไปยังไงนะ
เขาจะหมุนอย่างนี้เลย
เออ
แล้วก็โอ้ยกินอย่างงี้
ไม่แต่ล่าสุดคุณก็เล่นฟิตเนสมา คุณก็โชว์อยู่
เฮ้ยผมยังมีไม่เท่าพี่ผมก็ต้องสงบเสงี่ยมไว้
อ่าโอเค
อ่าไป part
ไป part อื่นดีกว่า
โอเค
บ้างใครบ้างอ่ะใครจะ
part
อ่ะ
อาทิตย์ดาวตก
ก่อนละกัน
ดาวตก
อ่ามา
จะได้เห็นเออของเรื่องตัวเองยังไงบ้าง เล่าคร่าว
คร่าวๆใช่ไหมครับ
คร่าวๆหน่อยพี่
ถ้าคร่าวๆต้องโอ๊ตละ
ถ้าเกิดพี่เงินเล่าเนี่ยเต็มแน่นอน
เดี๋ยวพี่เงินเล่ามันจะยาว
ครับก็ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องของเอ่อสอง character ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากๆครับ คนหนึ่งเป็นแบบพี่อาทิตย์เป็นคนที่แบบทำหาม อีกคนหนึ่งเป็นแบบดาวตกจะเป็นคนที่แบบ introvert ชอบวาดรูปมีเพื่อนน้อยไม่สุงสิงกับใครครับแล้วดาวตกก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรครับแบบมีสัมผัสพิเศษที่สามารถติดต่อกับวิญญาณได้อะไรเงี้ยครับก็เลยไปอยู่หอเดียวกับพี่อาทิตย์และพี่อาทิตย์ก็มาอยากให้แบบใช้พลังของเราในการติดตามตามหาวิญญาณของคุณแม่ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะได้เห็นทั้งสัมผัสที่หกครับ แล้วก็ได้เห็นทั้งความน่ารักของครอบครัวครับ แล้วก็ได้เห็นแบบในหลาย ๆ แง่มุมครับ เลยรู้สึกว่าแบบอยากให้ติดตามครับ
จบแล้วครับเรื่องสอง
เรื่องสองก็จบแล้วครับ
อ่าใช่ใช่
สุด
เตียงครับผมก็เห็นเอ่อครั้งที่แล้วก็สัมภาษณ์ไปก็บอกว่าแบบอ่า end scene น่าจะร้อนแรงดูเดือด จริงๆผมก็ก็ก็รอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ
แต่พยายามปรับให้เข้ากับบริบทดีกว่า จะได้แบบว่าไม่คุยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
จะได้แบบว่าสบายใจทั้งหมด
คุยกันก่อน
คนดูจะได้ดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
อ่า
ถูกต้อง
ถูกต้องฮะอันนี้ ดี
ครับ
ครับอ่าต่อไปครับอ่าคู่ที่สามแล้ว
ไทเกอร์เดือนหนาวของเรายังไงดี
ก็
อ่ะลองลองลองเล่าเล่าบ้าง
ก็จะเป็น <coughs> เพื่อนสองคนครับผมที่รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนมปลายครับผม เส้นเรื่องเราก็คือเราจะอยู่แตกแยกออกมาจากเส้นเรื่องของโจฮันนอร์ทใช่ เราจะเล่าถึงกันตั้งแต่มัธยมตอนที่เราเจอกัน เราจะรู้จักกันโดยการแบบไม่ค่อยดีแล้วเท่าไหร่ แล้วก็เราก็เป็นเพื่อนสนิทกันไทเกอร์เดินหนาวแล้วก็เราก็ไปเรียนต่อที่มหาลัยเดียวกันครับผม แล้วก็จะได้รู้จักเพื่อนมหาลัยก็คือนอร์ทแล้วก็มีเพื่อนๆของไทเกอร์กับเดือนหนาวอีกครับ ที่จะมาร่วมด้วยมีทั้งแดนเหนือ แล้วก็อีกหลายคนเลยเป็นแก๊งเพื่อนกัน
สรุปง่ายๆคือเป็นเรื่องของเพื่อน
อืม
สองคนนะฮะที่มีความรู้สึก คนหนึ่งความรู้สึกมากกว่า จนจนกระทั่งเราเนี่ยเกิดไปชอบเขาขึ้นมา จริง ๆ จังๆ ก็เลยต้องพยายามทำทุกทางเนี่ยเพื่อให้แบบว่าเขารู้สักที แต่เขาก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็จนกว่าถึงเวลานั้นก็ฝากเอาใจช่วยไทเกอร์ด้วยนะครับ
อ่า
ตามนั้น
สู้เพื่อน
จริงไหมนอน
แต่ว่าแต่ว่าไทยทั้งหมดก็ต้องแบบยกเครดิตให้พี่นอต
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าพี่นอตเป็นเหมือนเป็นคิวปิดสำหรับทุกคู่เลยจริง
เป็นตัวเชื่อม
เขาไม่รู้จะพึ่งพาใครแล้ว
จะได้เห็นทั้งทั้งเอ่อจะได้เห็นน็อต
ในทุกเรื่อง
ใช่น็อตโตขึ้นด้วยรอบเนี้ย
โตขึ้นยังไงพี่ยังไงพี่
เดี๋ยวรอดูรอดู
โตขึ้นมาก ๆ เลยล่ะ
มากเลยนะ
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่
ใส่ผ้าเครื่องโตยัง
เราจะเห็นยังไงเป็นเป็นพี่ปีสามไหมปีสองปีสามเออเล่าของเราหน่อยของเราสองคนน่ะของเราสองคู่
หมายถึงว่าแบ็คกี้บาร์
แม็กกี้บาร์กับ PondEarth ใช่ไหมครับ
ใน part นี้เป็นยังไง
ก็จะเรียงตามไทม์ไลน์ไปครับผมจะต่อจาก part หนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยว
จะคลั่งรักมากกว่า special อี พี หรือเปล่า
นะครับ
มันก็จะมีแบบซีนที่
อยากให้ไปดู
อยากให้ไปดูมันมีซีนที่แบบได้เข้ากันแบบเข้มข้นก็มี
จริง
เขา
ตรงนี้มันก็จะถึงปังเอาเลย
ใช่ใช่
รอดูดีกว่าเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ใช่
ของ PondEarth
เอ่ออันนี้ก็จะเป็นการกลับมาช่วยเหลือเพื่อนๆครับเป็นแก๊งหมอที่ในเมื่อเราไปถึงฝั่งแล้วก็อยากให้เขาตามเรามาเนาะเราก็จะเป็นคนที่เขาคอยปรึกษาคนที่เขาไว้ใจอย่างผมในเรื่องพี่ฮิวก็จะเป็นคนที่ฟ้าไว้ใจก็จะคอยปรึกษาแล้วคอยไปถามตลอดเวลาเขามีปัญหา
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่ฟ้า
แล้วพี่อีสเตอร์ล่ะครับ
ฮิวหรือปอน
พี่อีสเตอร์
แล้วพี่อีสเตอร์ล่ะครับ
ตีกันนอนเหมือนเดิม ตีกันนอนเหมือนเดิมเพิ่มเติมใส่พระเครื่อง
จริงเหรอใส่พระ
ชี้ใส่พระ
ใส่ทุกซีน
แต่ว่าซ้อนไว้ข้างหลัง
บางซีนก็เห็นบางซีนก็ไม่เห็น
เป็นกิมมิคเล็กๆน่ารัก
ใส่ใส่เสื้อช็อปแล้วเขาแบบดูมีพลังขึ้น
เข้านะช็อปเข้านะ
ทำไมเราเห็นได้ใส่เลยใส่เมื่อไหร่
ครับผม อ่ะผมว่าต้องเป็นพี่มีนแล้วล่ะ
ผู้กำกับครับจัดการ
อ่าเดี๋ยวผมช่วย
เอ่อโอเคครับผมยังไงก็ฝาก Forever You Part สองด้วยนะครับผมทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งครับผมทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับอย่ารูปเยอะเดี๋ยวมัน
ครับแล้วก็สามารถรับชมออนไลน์ย้อนหลังนะครับรับชมออนไลน์ย้อนหลังนะครับที่แอป วี ที วี เท่านั้นนะครับแบบ uncut เลยนะครับ
ครับผม
แอปเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับผมตั้งใจกันมากๆจริงๆครับผม
ครับ
เราจะได้เห็นความพิเศษยังไงบ้างในการร่วมกับ วี ที วี เดี๋ยวเราให้เชิญ
อ่าได้เลยครับ
ผู้บอก
ผู้บอกพี่นิวไม่ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ
โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกว่านอกจาก part นี้เราจะได้ดูแล้วแล้วในซีรีส์เรื่องต่อไปแล้วคะ
ซีรีส์เรื่องต่อไป
หรือว่าของของคู่อีกสองคู่เราจะได้เห็นในต่อกันเลยไหมคะในใน วี ที วี
แน่นอนครับ ถ้าเป็นซีรีส์ Project Forever You ทุกๆ part ต้องอยู่ที่ วี ที วี แน่นอนนะครับ เพราะจริงๆ แล้วตั้งแต่ part แรกเราก็ประสบความสำเร็จมากๆ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับ ในต่างประเทศด้วย ซึ่งคราวนี้กลับมาในโปรเจกต์ใหม่แล้วนะครับ part part ทูนะครับ Beside the Sky ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันวันที่ ยี่สิบ นี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าในเนื้อเรื่องของโปรเจกต์ part นี้น่าจะมีสีสันใหม่ๆ ผมได้ยินมาว่ามีการเพิ่มความโรแมนติกเรื่องของ love line มากขึ้น มีดราม่าเล็กน้อยให้คนดูได้ลุ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นสีสันอีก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 หนึ่งอีกอย่างหนึ่งของของเรื่องนี้นะครับ ที่คนดูสามารถที่จะติดตามได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับในในช่วงของในส่วนของ Uncut Version ก็ติดตามได้ที่ วี ที วี เท่านั้นนะครับ
ครับผม
special แน่นอน uncut บน วี ที วี
Uncut บน วี ที วี เท่านั้นครับ ยังไม่ได้ดู <laughs> ดูไปเดี๋ยวแบบคนมาแอบถาม spoil <laughs> ไม่อยาก
อยากถามเลยว่า spoil ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้เรื่องนี้ต้องดูพร้อมๆกันดูคนเดียวไม่ได้ต้องดูกับเพื่อนด้วยนะจะได้จิกหมอนข้างๆไปพร้อมๆกัน ครับ
จิกหมอน
จิกหมอน
จิกหมอนจะจิกโซฟาจะอะไรก็ได้จะจิกเพื่อนข้างๆก็ได้นะครับว่าฟินแน่นอนนะครับ
ผมผมขอ spoil นิดนึงได้ไหมครับแต่ว่า
ไม่ใช่ผมนะน้อง
อ๋อฉาก
โอเคครับ
ฉากในนิยายที่ทุกคนรอคอยนะครับผมก็จะผมว่าทุกคนน่าจะแบบว่าสมหวังแน่นอนได้แบบได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ตามที่คิดไว้แน่นอนครับผม
ว้าว
บอกบอกได้แค่นี้บอกไม่ได้ครับผมบอกบอกเป็น hint แค่นี้ครับผม
ไม่
ไม่ได้จริงๆเพราะว่า
ไปปุ๊บรู้เลย
แต่ว่าคือมันเป็นนะฮะก็
คือบางทีเวลา
มันดีอะ
เวลาเราลงอะไรไปอย่างเงี้ยแบบว่าก็ก็จะขึ้นมาแล้วมันตรงกันแบบ
ใช่
ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
อืมคือเวลาเราลงลงแท็กในใน X นะครับไม่ว่าจะเป็นฉากไหนก็ตาม คือเราแฟนๆก็จะรู้ว่าเฮ้ยฉากนี้คือซีนนี้สามารถแบบเขียนเป็นคำพูดออกมาได้เลยว่าพี่ต้นฟ้าพูดว่าอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่สามารถบอกได้เยอะมาก แต่ว่าผมมั่นใจว่าทุกคนได้สมการรอคอยแน่นอนครับผม
แล้วจะแบบถอดมาแบบเป๊ะๆเลยไหมคะ หรือว่าแบบมีเสริมเข้าไปอีก
อันนี้ต้องพี่มีนอ่ะพอไปเป๊ะไหม
คุณมีน
ก็มี
ได้ขนาดไหนเชิญคุณมีนคุณมีน
ได้ครับ
คุณมีน
ก็ก็มีมีมีเสริมบ้างมีแบบว่าตามแบบจริง ๆ เราจะยึดอ่าหลักจากนิยายก่อนนะครับให้มันแบบว่ามีความใกล้ มีความใกล้เคียงมากที่สุดเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะมีการเติมแต่งเข้าไปเล็กน้อยให้มันดูแบบมีความน่ารักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ฟินทั้งแฟนนิยายแฟนซีรีส์เนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับโอเคจบถ่ายรูปหรืออะไรต้องถ่ายรูปอีกไหมครับ
ชิดๆกันนิดนึงนะคะ
อ่ะถ่ายรูปด้วยกันครับอ่ะคุณมีนคุณมีนคุณมีนหรือเราอ่านข้างกันนะมาอ่านข้าง
มันจะมึน
ตอนนี้กอดต้นหลิวแล้ว
มือถือกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม